คาร์บูเรเตอร์มีหน้าที่หลัก3ประการดังนี้ 1. ทำให้ส่วนผสมระหว่างน้ำมันกับอากาศเกิดเป็นฝอยละออง 2. ปรับอัตราส่วนผสมระหว่างน้ำมันเชื้อเพลิงกับอากาศ 3. ปรับจำนวนส่วนผสมระหว่างน้ำมันเชื้อเพลิงกับอากาศ เครื่องยนต์จะทำงานได้นั้นขึ้นอยู่กับสิ่งสำคัญ2อย่าง คือน้ำมันเชื้อเพลิงและอากาศ คาร์บูเรเตอร์จะมีหน้าที่ผสมน้ำมันเชื้อเพลิงกับอากาศเข้าด้วยกันและส่งส่วนผสมเข้าบรรจุในห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์ คาร์บูเรเตอร์มีหน้าที่ปรับส่วนผสมระหว่างน้ำมันเชื้อเพลิงกับอากาศให้เกิดเป็นฝอยละออง ในการสร้างฝอยละอองนั้น คาร์บูเรเตอร์จะรับน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามาและฉีดให้เป็นสเปรย์ละเอียด เราลองมาดูกันสิว่ามันทำงานได้อย่างไร การทดลองที่ 1 เมื่ออากาศไหลผ่านท่อแนวนอน จะเกิดแรงดูดขึ้นทางด้านล่างของท่อที่จุ่มลงในน้ำ น้ำจะถูกดูดเข้าไปในท่อในระดับที่แตกต่างกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับแรงดูดและความหนาแน่นของอากาศ ต่อไปเราจะนำท่อที่มีขนาดแตกต่างกัน และให้อากาศไหลผ่านตามวิธีแรกอีกครั้ง โดยใช้ควันและน้ำไหลผ่านท่อ จะเห็นว่าอากาศไหลได้รวดเร็วขึ้นในท่อที่มีการลดขนาดลง ก่อนที่อากาศจะไหลผ่านท่อตรงจุดนี้ ความเร็วของอากาศจะช้าลง แรงดูดจะลดต่ำลงไปด้วย และน้ำในท่อจะลดลงด้วยเช่นกัน เมื่ออากาศไหลผ่านเข้าไปในส่วนของท่อลดขนาด มันจะไหลเร็วขึ้น สุญญากาศก็จะเกิดขึ้นสูงตามไปด้วย และน้ำก็จะถูกดูดขึ้นไปตามท่อได้มากขึ้นเช่นกัน การไหลของอากาศนี้เองที่เป็นตัวแปรสภาพของน้ำให้เป็นฝอยละออง เราเรียกท่ออันนี้ว่าท่อเวนจูรี่ และตำแหน่งของท่อลดขนาดก็คือเวนจูรี่ คาร์บูเรเตอร์จะใช้เวนจูรี่เป็นตัวดึงน้ำมันขึ้นและแปรสภาพให้เป็นฝอยละออง เมื่อลูกสูบเคลื่อนที่ลงในจังหวะดูด อากาศจะถูกดูดเข้าบรรจุในกระบอกสูบ ณ จุดนี้เองจะทำให้เกิดสุญญากาศขึ้นที่เวนจูรี่ น้ำมันเชื้อเพลิงที่อยู่ในคาร์บูเรเตอร์จะถูกดูดขึ้น และแปรสภาพเป็นฝอยละอองผสมกับอากาศ คาร์บูเรเตอร์มีโครงสร้างพื้นฐานที่สลับซับซ้อนมาก คาร์บูเรเตอร์จะเป็นตัวปรับส่วนผสมของน้ำมันเชื้อเพลิงกับอากาศได้อย่างถูกต้องในทุกสภาพการทำงานของเครื่องยนต์ นี่คือคาร์บูเรเตอร์แบบต่างๆที่ใช้ในรถจักรยานยนต์ คาร์บูเรเตอร์แบบ VM นี้เป็นที่นิยมใช้กันมาก เราลองมาดูโครงสร้างพื้นฐานของคาร์บูเรเตอร์แบบนี้กันก่อน องค์ประกอบสำคัญอันดับแรกของคาร์บูเรเตอร์แบบ VM คือขนาดของช่อง ID ที่จะให้อากาศไหลผ่าน องค์ประกอบอีกอันหนึ่งคือลูกเร่ง มันจะเป็นตัวควบคุมปริมาณ ID โดยการเปลี่ยนแปลงขนาดความกว้างของช่องส่ง ID องค์ประกอบอีกอันหนึ่งคือห้องลูกลอย จะรักษาระดับน้ำมันภายในห้องลูกลอยให้คงที่ตลอดเวลา ส่วนประกอบหลักอื่นๆ คือเข็มเร่ง จะเป็นตัวกำหนดอัตราส่วนผสมของ ID นมหนูแบบต่างๆ และช่องทางต่างๆ ของน้ำมันและอากาศขณะทำงาน คันเร่งและลูกเร่ง ลูกเร่งจะถูกเชื่อมต่อเข้ากับคันเร่งด้วยสายเคเบิล หากบิดคันเร่งให้ลูกเร่งเลื่อนขึ้นและเลื่อนลง จะทำให้เส้นผ่าศูนย์กลางของช่องส่ง ID ถูกเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย หรืออีกอันหนึ่งขนาดของเวนจูรี่ถูกเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ลูกเร่งทำงานเมื่อใด อากาศส่วนหนึ่งที่ป้อนให้กับเครื่องยนต์จะถูกควบคุมโดยการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของลูกเร่ง เมื่อลูกเร่งเลื่อนลงต่ำ อากาศที่ป้อนให้กับเครื่องยนต์จะน้อยลง เมื่อลูกเร่งเลื่อนขึ้น ปริมาณอากาศจะเพิ่มมากขึ้น ลูกเร่งจะมีเข็มเร่งปลายเรียวติดตั้งสวมอยู่ภายในเสื้อเข็มเร่ง ขณะที่ลูกเร่งเลื่อนขึ้นและเลื่อนลงนั้น เข็มเร่งก็จะถูกเลื่อนขึ้นและเลื่อนลงตามไปด้วย ขณะที่เข็มเร่งเลื่อนขึ้นนั้น ช่องทางส่งน้ำมันจะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงจะถูกจ่ายให้กับเครื่องยนต์เพิ่มมากขึ้น แสดงว่าคาร์บูเรเตอร์แบบ VM นี้ การเลื่อนขึ้นลงของลูกเร่งและเข็มเร่งจะเป็นตัวกำหนดปริมาณส่วนผสมของน้ำมันเชื้อเพลิงกับอากาศที่ป้อนให้กับเครื่องยนต์นั่นเอง ช่องทางจ่ายน้ำมันที่ความเร็วต่ำ ช่องทางจ่ายน้ำมันที่ความเร็วปานกลางและความเร็วสูง ในความเป็นจริงการกำหนดให้คาร์บูเรเตอร์ทำงานในแต่ละช่วงความเร็ว ช่องทางส่งน้ำมันได้ถูกกำหนดไว้ในวงจรสตาร์ท วงจรเดินเบา และวงจรความเร็ว วงจรเดินเบา ในวงจรนี้จะป้อนไอดีให้กับเครื่องยนต์ในรอบความเร็วต่ำ เราเรียกกันว่าวงจรเดินเบา ช่องทางส่งน้ำมันและอากาศในวงจรนี้จะถูกจัดแยกไว้ต่างหาก ไอดีที่เหมาะสมจะถูกป้อนให้กับเครื่องยนต์ ในขณะที่ลูกเร่งอยู่ในตำแหน่งต่ำสุด เมื่อเครื่องยนต์ทำงานในรอบต่ำ ตัวอย่างเช่นในรอบเดินเบา อากาศจะผ่านเข้ามาทางช่องทางอากาศ และน้ำมันเชื้อเพลิงจะผ่านเข้ามาทางนมหนูเดินเบา ผสมกันและฉีดเป็นฝอยละอองส่งไปทางช่องจ่ายน้ำมัน ส่วนผสมนี้จะผสมกับอากาศที่ไหลผ่านมาทางลูกเร่งอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ส่วนผสมเป็นไปอย่างถูกต้องตามที่เครื่องยนต์ต้องการในรอบต่ำ นมหนูเดินเบาจะกำหนดปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงที่จะจ่ายให้กับเครื่องยนต์ในรอบต่ำ ปริมาณของอากาศที่ไหลผ่านทางช่องอากาศ สามารถปรับได้ด้วยสกรูปรับอากาศ หากขันสกรูปรับอากาศเข้า ช่องทางทำอากาศจะแคบลงเรื่อยๆ อากาศที่ไหลเข้าก็จะลดลงด้วย ซึ่งจะทำให้ส่วนผสมไอดีหนาขึ้นนั่นเอง วงจรความเร็ว ช่องทางจ่ายน้ำมันในช่วงความเร็วรอบปานกลางและความเร็วสูงที่ถูกสร้างขึ้นนี้ เราเรียกมันว่าวงจรความเร็ว วงจรความเร็วนี้จะมีช่องทางที่จำเป็นอยู่2ช่องทางด้วยกันคือ ช่องทางอากาศและช่องทางส่งน้ำมัน เมื่อลูกเร่งถูกเลื่อนขึ้น ช่องทางที่เสื้อเข็มเร่งจะถูกเปิด เวนจูรี่จะดูดน้ำมันส่งผ่านมาทางนมหนูตัวใหญ่ และอากาศจะไหลเข้าทางนมหนูอากาศส่วนผสมจะถูกปรับให้เป็นฝอยละอองจากเสื้อเข็มเร่ง ปริมาณส่วนผสมที่เกิดเป็นฝอยละอองจะมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับระยะการเปิดของลูกเร่ง ซึ่งจะเป็นส่วนผสมที่ถูกต้องป้อนให้กับเครื่องยนต์ นมหนูตัวใหญ่จะเป็นตัวกำหนดปริมาณของน้ำมันที่จะป้อนให้กับเครื่องยนต์ในช่วงความเร็วรอบปานกลางและความเร็วสูง ส่วนนมหนูอากาศจะเป็นตัวกำหนดปริมาณอากาศที่จะผสมกับน้ำมันที่ถูกฉีดขึ้นในคาร์บูเรเตอร์ นมหนูแบบต่างๆ นมหนูทั่วไปจะตอกเบอร์บอกขนาดรูของนมหนูเอาไว้ ถ้านมหนูเบอร์สูง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของรูนมหนูจะใหญ่ขึ้นตามไปด้วย เข็มเร่ง ที่ปลายด้านหนึ่งของเข็มเร่งจะมีร่องบากไว้5ร่อง เมื่อใส่คลิปล็อกในตำแหน่งต่ำสุดเข็มเร่งจะถูกยกขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้ปริมาณน้ำมันเพิ่มขึ้น ส่วนผสมที่ได้จะหนาขึ้นนั่นเอง เป็นการยากอยู่เช่นกันที่จะเข้าใจรายละเอียดการทำงานของคาร์บูเรเตอร์ได้ทั้งหมด เพราะขั้นตอนการทำงานค่อนข้างสลับซับซ้อน ยกตัวอย่างเช่น อากาศที่ถูกดูดเข้าจะรวมตัวกับน้ำมันทั้งสองวงจร โดยอากาศจะช่วยแปรสภาพของส่วนผสมให้เป็นฝอยละออง ลองมาพิสูจน์กันให้เห็นจริงๆว่าน้ำมันแปรสภาพเป็นฝอยละอองได้อย่างไร ท่านทราบดีว่าถ้านำหลอดแก้วที่มีรูมาเป่าลงในน้ำจะเกิดฟองอากาศผุดขึ้นที่หลอดแก้ว ถ้าท่านทำรูให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ฟองอากาศที่ได้ก็จะใหญ่ตามไปด้วย รูที่นมหนูเดินเบาและเสื้อเข็มเร่งใช้หลักการเดียวกัน เราทำรูให้มีขนาดเล็กหลายๆรูที่ด้านข้างของนมหนูเดินเบาในวงจรเดินเบา และที่เสื้อเข็มเร่งในวงจรความเร็ว อากาศและน้ำมันจะผสมกันให้เป็นฟอง เพื่อให้ง่ายต่อการเกิดฝอยละอองเมื่อส่งผ่านไปยังเวนจูรี่ ห้องลูกลอย ลูกลอย เข็มลูกลอย ความต้องการที่จะป้อนส่วนผสมของไอดีให้กับเครื่องยนต์อย่างถูกต้องนั้น ห้องลูกลอยถูกออกแบบให้รักษาระดับน้ำมันในห้องลูกลอย ให้มีความถูกต้องในการรับน้ำมันเพิ่ม และรักษาระดับให้คงที่ ห้องลูกลอยประกอบด้วยลูกลอยที่ลอยอยู่เหนือระดับน้ำมัน ภายในห้องลูกลอย และเข็มลูกลอยที่ต่ออยู่กับลูกลอย จะเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกัน เมื่อน้ำมันไหลเข้าห้องลูกลอย ลูกลอยจะค่อยๆเลื่อนขึ้นเหนือระดับน้ำมัน เมื่อปริมาณน้ำมันมีมากขึ้นแล้ว เข็มลูกลอยจะถูกดันปิดช่องทางน้ำมันเข้า น้ำมันจะไม่สามารถไหลเข้ามาได้อีก เมื่อระดับน้ำมันลดต่ำลง ลูกลอยก็จะเลื่อนต่ำลงด้วย ขณะนั้นเองเข็มลูกลอยจะเลื่อนเปิดช่องทางน้ำมันเข้าอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้น้ำมันไหลเข้ามาเพิ่มในห้องลูกลอยอีกครั้ง ขณะเครื่องยนต์ทำงาน ลูกลอยจะคอยควบคุมระดับน้ำมันให้คงที่สม่ำเสมอทำให้สามารถจ่ายปริมาณน้ำมันไปยังเวนจูรี่และช่องทางจ่ายได้อย่างถูกต้อง การทดลอง หากระดับความสูงลูกลอยในคาร์บูเรเตอร์มีระดับต่ำกว่าค่ามาตรฐาน ปริมาณน้ำมันที่ส่งไปยังเวนจูรี่จะลดน้อยลง หากระดับความสูงของลูกลอยสูงกว่ามาตรฐาน ปริมาณน้ำมันที่ถูกส่งไปยังเวนจูรี่จะเพิ่มมากขึ้น และเครื่องยนต์ก็จะไม่ต้องการเก็บน้ำมันไว้ในปริมาณที่มากๆ เพราะจะทำให้ส่วนผสมหนา เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ขณะเครื่องยนต์ยังเย็นอยู่ เครื่องยนต์ต้องการส่วนผสมที่หนา โดยการลดอากาศลง ดังนั้นจะต้องตัดช่องทางอากาศออก และจ่ายส่วนผสมหนาให้กับเครื่องยนต์ การทำงานของวงจรสตาร์ทจะเพิ่มปริมาณน้ำมันให้สูงขึ้นชั่วขณะหนึ่ง เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์และตัดช่องทางการไหลของอากาศเพื่อให้ได้ส่วนผสมที่หนาขึ้น เมื่อลูกสูบโช้คเปิดและทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ จะเกิดสุญญากาศขึ้นภายในเครื่องยนต์ เครื่องยนต์จะดูดน้ำมันผ่านนมหนูสตาร์ทในคาร์บูเรเตอร์ และอีกช่องทางหนึ่งจะผ่านที่นมหนูเดินเบา ซึ่งจะได้ส่วนผสมไอดีที่หนาป้อนให้กับเครื่องยนต์ ในระบบสตาร์ทแบบกลไกนี้จะควบคุมการปิดเปิดของลูกสูบโช้คโดยใช้มือ ส่วนอีกระบบหนึ่งจะทำงานได้เอง ระบบที่ทำงานเองนี้จะประกอบด้วยช่องทางส่งน้ำมันและอากาศเช่นเดียวกัน แต่แตกต่างกันตรงที่ระบบนี้จะอาศัยความร้อนและการขยายตัวของตลับขี้ผึ้งเป็นตัวควบคุมการปิดเปิดของลูกสูบโช้ค เพื่อเห็นการทำงานได้ง่ายขึ้น เมื่อเครื่องยนต์ยังเย็นอยู่ ตลับขี้ผึ้งก็จะเย็นด้วยเช่นกัน ลูกสูบโช้คจะยกขึ้น ทำให้ได้ส่วนผสมหนาป้อนให้เครื่องยนต์ เมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้ว และถ่ายความร้อนไปอุ่นตลับขี้ผึ้ง ทำให้ตลับขี้ผึ้งเกิดการขยายตัว บังคับให้ลูกสูบโช้คเลื่อนปิดช่องทางอากาศ และน้ำมันเข้าในวงจรสตาร์ท สุดท้ายส่วนผสมของไอดีจะถูกจ่ายผ่านไปทางวงจรเดินเบา ทั้งหมดที่ผ่านมานี้เป็นหลักการทำงานเบื้องต้นของคาร์บูเรเตอร์แบบ VM ต่อไปจะเป็นการทำงานจริงของคาร์บูเรเตอร์ขณะขับขี่ เมื่อเครื่องยนต์ยังเย็นอยู่ ลูกสูบโช้คจำเป็นต้องใช้เพื่อการสตาร์ท ถ้าบิดคันเร่งถึงจุดนี้จะทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดยาก เป็นเพราะการเปิดของลูกเร่งทำให้เกิดสุญญากาศลดลง ซึ่งจะส่งผลให้ปริมาณน้ำมันลดลง และปริมาณอากาศจะเพิ่มขึ้น หรือเกิดส่วนผสมบางเกินไปนั่นเอง ต่อไปลองมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคาร์บูเรเตอร์ เมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทติดและอุ่นเครื่องแล้ว ความเร็วรอบของเครื่องยนต์อยู่ในรอบเดินเบา เมื่อเครื่องยนต์เดินเบานั้น ปริมาณอากาศจะถูกกำหนดด้วยสกรูอากาศ ปริมาณน้ำมันจะถูกกำหนดด้วยนมหนูเดินเบา และจ่ายออกทางช่อง Pilot Outlet ถึงจุดนี้ส่วนผสมจะแปรสภาพเป็นฝอยละออง โดยอาศัยอากาศที่เข้ามาทางด้านล่างของลูกเร่ง สกรูปรับอากาศ การปรับสกรูอากาศจะมีผลต่ออากาศที่ไหลผ่านเข้าไปในวงจรเดินเบา และเปลี่ยนแปลงอัตราส่วนผสมของไอดีในรอบเดินเบา การปรับตั้งรอบเดินเบา ขันสกรูปรับเดินเบาด้วยมือ บังคับให้ลูกเร่งยกขึ้นหรือต่ำลง จะเปลี่ยนแปลงจำนวนส่วนผสมของไอดีที่จะป้อนให้กับเครื่องยนต์ทำให้รอบเครื่องยนต์เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย การปรับสกรูทั้งสองนี้เพื่อให้ส่วนผสมในรอบเดินเบาถูกต้องนั่นเอง ถ้าบิดคันเร่งเล็กน้อย รอบเครื่องยนต์จะสูงขึ้น จากรอบเดินเบาไปถึงช่วงความเร็วต่ำ ลูกเร่งจะถูกดึงให้เลื่อนขึ้นเล็กน้อย ในทำนองเดียวกัน เข็มเร่งจะถูกดึงให้เลื่อนขึ้นด้วย น้ำมันจากวงจรความเร็วจะเข้ามาเสริมกับวงจรเดินเบา จำนวนส่วนผสมนี้จะไหลเข้าบรรจุในเครื่องยนต์มากขึ้น ส่งผลให้รอบเครื่องยนต์สูงขึ้น ถ้าบิดคันเร่งต่อไปอีก ถึงช่วงความเร็วปานกลางและความเร็วสูง ลูกเร่งจะถูกดึงเลื่อนสูงขึ้นไปอีก สุญญากาศบริเวณช่องจ่ายน้ำมันวงจรเดินเบาจะลดลง น้ำมันที่จ่ายในวงจรเดินเบาจะลดลงด้วย น้ำมันส่วนใหญ่จะมาจากวงจรความเร็ว ในทำนองเดียวกัน อากาศส่วนใหญ่จะมาจากช่องปากคาร์บูเรเตอร์ ทำให้ได้ไอดีจำนวนมากป้อนให้กับเครื่องยนต์ ส่งผลให้เครื่องยนต์มีกำลังมากขึ้น